เสร็จแล้ว ค่าแรง
แค่เนี้ย
พี่มีเอกสารไม่กี่หน้าเองจะเอาอะไรเยอะแยะหืม
เรนพิมพ์มาตั้งสี่ชั่วโมงแล้วเหอะ
จะสี่นาทีหรือสี่ชั่วโมงอะ ยังไงมันก็เป็นหน้าที่ของเรนอยู่แล้วป่ะ
มันเป็นหน้าที่ของเรนตอนไหน วันนี้พี่นุ้ยบอกว่ามีคนลาป่วยเยอะ เรนก็เลยยอมมาช่วยเหอะ เฮ้ยพี่ คนเยอะแยะ อ้าว
ใช่ไหมล่ะ ยังไงมันก็เป็นหน้าที่ของเรนอยู่แล้ว หน้าที่ของ แฟนเจ้าของอู่ไง เงินทองไม่รั่วไหล น่ารักดีออก
โห นึกว่าจะจูบปาก
นี่อย่าทานะ
ไอ้พายุอยู่นี่เอง ที่งานโทรปะท้าแข่งรถกับมึงอ่ะ
ไหนวะ
ไอ้คนที่ถุยน้ำลายใส่รถมึงไง
ว่าไง
พี่รู้ว่าพี่รับคำท้าไป ถึงรู้ว่ามันจะไม่ได้อะไรขึ้นมา แต่เรื่องบางเรื่องอะ เหตุผลมันก็อธิบายการกระทำไม่ได้นะ
งั้นพี่พายุสัญญากับเรน ห้ามรถล้ม ห้ามเข้าโรงพยาบาล ห้ามแขนขาหัก และอวัยวะทุกส่วนอะต้องอยู่ครบ แล้วก็ห้าม
พี่แค่จะไปแข่งรถ ไม่ได้ไปออกรบซะหน่อย เลน เลนจำที่พี่เคยบอกได้ไหม ว่าเลนน่ะน่าอิจฉา เดี๋ยวเลนจะได้เห็น ว่าเลนน่ะน่าอิจฉาแค่ไหน ที่มีแฟนแบบพี่ คอยดูนะ
แฟนใครเนี่ย โคตรหลงตัวเองเลย ไม่ต้องห่วงพี่นะ
เอาชนะได้อยู่แล้วโอ้โอ้